ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับนโยบาย
คือสำหรับ OR BRIC ก็ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ก็จะมีรถ Yamaha เข้าร่วมอยู่ประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรถที่ร่วมแข่งขัน ทาง Yamaha เองเราก็เลยเข้ามาร่วมสนับสนุนด้วยการทำเป็น Racing Consult นะครับ ให้การสนับสนุนแนะนำในเรื่องของการเซตรถนะครับ การปรับแต่งรถ รวมถึงการจูน แล้วก็มีโค้ชเข้ามาช่วยแนะนำในตัวนักแข่ง วิธีการขี่หรือการดูแลตัวเองนะครับ ซึ่งทำมาแล้วเป็นนี้เป็นปีที่สามนะครับ นอกจากนั้นก็ปีนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสองอันนะครับ ก็เหมือนที่เรียนไปก็คือ เราจะมีโปรเจกต์ที่กลับมาเริ่มสร้างนักแข่งรุ่นใหม่นะครับ ในชื่อ อาร์ สาม Blue Full Thailand Club นะครับ ก็จะเป็นเด็กระหว่างอายุ สิบสองถึงสิบหก ปี รวมถึงจะเป็นโปรเจกต์ที่จะต่อยอดในการแข่งไปถึงในเอเชีย แล้วก็ในระดับยุโรปต่อไปครับ อีกอันหนึงก็คือตัว Yamaha Motor Challenge ที่เราทำร่วมกับวิทยาลัยเอกชนแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้จะเป็นไม่ใช่ส่งแต่นักแข่งนะฮะเราจะส่งเป็นทั้งทีมเข้ามา แล้วเราก็สอนในวิธีการสร้างโครงสร้างทีม ซึ่งจากตรงนี้นักแข่งเองก็จะเป็นนักเรียนช่างมาก่อน ก็จะทำให้เราสามารถเติมบุคลากรในเรื่องของช่าง แล้วก็นักแข่งเข้ากับวงการมอเตอร์สปอร์ตได้ และสุดท้ายที่เราเปิดโอกาสให้กับลูกค้านะครับ อันนี้เป็นปีที่สามที่เรามี R Series ครับนะฮะ ที่ผ่านมาเราจะมี อาร์ หก อาร์ หนึ่ง นะครับ ปีนี้เราจะมี อาร์ เจ็ด แล้วก็มี อาร์ หนึ่ง นะครับ ในทุกสนามให้กับลูกค้าได้เข้ามาร่วมแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทาง Yamaha ได้จัดเตรียมให้กับทางนักแข่งวงการแข่ง แล้วก็กลุ่มผู้ใช้รถ Yamaha ได้เข้าร่วมกัน ก็อยากให้ทีมที่สนใจที่จะใช้ Yamaha ก็เชิญเข้าร่วมนะครับ เรามีหน่วยงานที่เข้า support แล้วก็ทั้งช่างทั้งโค้ชแล้วก็ทีมงานในการดูแลตลอดในทุกการแข่งขันครับ